มาชมไฮไลท์เกมแข่งขันฟุตบอล AFC CUP รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายรอบน็อกเอาท์นะครับ ระหว่างเจ้าบ้านทีม Muangthong หนองจอกยูไนเต็ดของเราเปิดบ้านต้อนรับดับเบิลแชมป์จากทีมเลบานอนนะครับ Al Ahed นะฮะ นัดนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นนัดกลางสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมที่สำคัญมีฝนตกลงมาก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้กองเชียร์ Muangthong ของเราย่อท้อนะครับ นัดนี้ยังมีกองเชียร์มาให้กำลังใจหนาตาเช่นเคยครับนี่ครับเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งของสมาโรยาย่าซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของทีม Muangthong ของเรายาย่ากลับมาพักผ่อนประมาณสองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวบทสัมภาษณ์ interview สมาโรยาย่าจะตามมาในวันหลังๆนะครับ นี่ครับกองเชียร์ Muangthong ของเราก็ร่วมๆ แปดพัน ถึง เก้าพัน คนได้นะครับในเกมแข่งขันนัดนี้นะฮะ เริ่มเกมการแข่งขึ้นมานะครับทีม Muangthong มีโอกาสทักทายก่อนเซสโยนเข้ากลางมาและเป็นพี่ใหม่พนุพงษ์วงศาโมงหน้าเป็นประตูจริงครับลูกนี้ ยังไม่จบนะครับก่อนที่น้องดวงจะซ้ำ ข้ามคานออกไปไกลครับ Al Ahed ช่วงแรกๆก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับนี่ฮะน้องตองก็ super save ปัดออกไปได้ครับ พี่แป๊ะได้ยิงไกลระยะสามสิบหลาโอ้โห แม่จะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วล่ะครับ อีกครั้งหนึ่งของ น้องมุ้ยนะครับแม่เบาเกินไปครับ และก็ได้จบที่ พี่โก้นะครับระยะสี่สิบหลา โอ้โหลูกนี้ก็เฉียดเช่นกันครับแม่ น้องดวงอาศัยความสามารถเฉพาะตัวลากเข้ามาก่อนจะไหลให้คริสเตียนนะครับและคริสเตียนพยายามจะโยนมาให้ เพื่อนครับก่อนจะเป็นพี่แป๊ะนี่ฮะซ้ำไปฉลับออกหลังครับ อืมต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยผู้รักษาประตูของเขา super save เช่นกันนะครับเนี่ย หลายต่อหลายครั้งน่าจะเป็นประตูไปแล้วนะครับ ให้ดูกันแบบเต็มอิ่มเลยละครับสำหรับจังหวะการเข้าทำนะครับที่น่าจะเป็นประตูนะฮะ พิโก้ยิงฉลับครับคริสเตียนชาร์จจ่อๆข้ามคานครับแหมคงตกใจนะครับไม่คิดว่าลูกจะมาถึงนะฮะ ลูกนี้ก็น่าเป็นประตูมากๆนะครับแม่แต่เซสนะ ยิงไปติดกองหลังของทีมอานาเฮสนะครับ ธีรศิลป์ให้คริสเตียนคริสเตียนโยนมาให้ดานโยชาร์จไม่ถึงครับโอ้โห ครึ่งแรกเนี่ยเรียกว่าฟุตบอลวันเวย์เลยล่ะครับคุณผู้ชมบุกอยู่ข้างเดียวฮะ นี่ครับ น้องมุ้ยได้โมงเน่งๆแต่มันเบาไปครับ อานาเฮสนะนะได้สวนมาบ้างครับลูกนี้ก็พี่ใหม่สกัดออกหลังไปครับ ลูกนี้โต้กลับขึ้นมาได้สวยนะครับ ก่อนจะใช้จังหวะหลายจังหวะไปหน่อยนะครับ จบด้วยน้องมุ้ยก็เบาเกินไปครับ ครึ่งหลังนะครับ นี่มาดูจังหวะนี้ครับ ได้เฮกันไปก่อนนะฮะ โก ล็อกเข้ามาแล้วก็ไหล ยิงไกลครับ แล้วก็ชาร์จด้วยคริสเตียนนะครับแหมแต่ผู้กำกับเส้นก็ยกธงว่าลูกนี้เป็นจังหวะล้ำหน้าไปแล้วล่ะครับ แต่ไม่นานเกินรอครับ แต่ไม่นานเกินรอครับคุณผู้ชมเพียงแค่หนึ่งนาทีหลังจากนั้นนะฮะทีม Muangthong เราก็ได้ประตูขึ้นนำจนได้จากความยอดเยี่ยมของธีรศิลป์แดงดาครับ ได้บอลมาแล้วก็พลิกยิง มุมเสาเข้าไปครับ เรียกว่าหายจากการบาดเจ็บกลับมาลงเล่นนัดแรกเนี่ยก็ยิงได้เลยล่ะครับสำหรับเจ้าหมุยศูนย์หน้าอันดับหนึ่งทีมชาติไทยนะครับ กองเชียร์ก็ได้เฮฮากันก่อนนะครับ และคุณผู้ชมครับพอเอาลูกไปเขี่ยเริ่มเล่นนะครับ สกอร์ลูกที่สองก็ตามมาในบัดดลเลยละครับ จากนฤพลอารมณ์สวะครับแหม่ ต้องบอกว่าวันนี้เด่นมากๆเลยละครับ เป็นอีกหนึ่งนัดนะฮะที่น้องดวงเล่นดีนะครับ มายิงสกอร์ที่สองในฟุตบอลถ้วย AFC CUP ไปให้กับตัวเองได้นะครับ Muangthong ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับหลังจากนั้นมาดูลูกเตะมุมจังหวะนี้ครับพี่โก้โยนเข้ามา อืมคริสเตียนขึ้นมงคนเดียวเลยล่ะครับ Al Ahed เนี่ยไม่มีใครประกบเลยล่ะครับ ก็เป็นลูกเตะมุมสไตล์ใหม่นะครับ ที่เราเพิ่งเห็นทีม Muangthong ของเรา เตะมุมแบบนี้นะฮะคือลูกจะพุ่งๆนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มาเข้าหัวคริสเตียน Muangthong ขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็เป็นนฤพลนี่แหละครับที่เลี้ยงหลบเข้ามาก่อนจะถูกผู้เล่น Al Ahed ดึงล้มหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็เป็นพี่โก้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ฟรีคิกนี่เชื่อขนมกินได้เลยแหละครับคุณผู้ชม แต่สกอร์ทองเหลานะครับ มายิงสกอร์ที่สี่ให้ทีม Muangthong ของเราชนะทีม Al Ahed ไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าไปในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งนัดนี้ก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจเชียร์จากกองเชียร์อุลตร้า Muangthong เอนโซนและทุกๆโซนนะครับกองเชียร์กิเลนผยองทุกคนวันอาทิตย์นี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ